เซียนเหลินเซี่ยระดับ เอส พี ตัวละครที่ใครๆก็มีกันเต็มเซิร์ฟ เมื่อถึงมือเราสักที สองร้อย กว่าใบ เนิบเนิบไปก่อนสักหนึ่งรอบ ดูซิมันจะออกไหม ไปลุยกันเลย เอาละครับ ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์จีนนะกับน้อง เอส พี ตัวใหม่ซีเหลินเซี่ยนะครับเนี่ยที่มันมายืนเนี่ย โอ้โหลอยได้ด้วย อุ้ยแม่มีการเดินโชว์นะครับ โอ้คนนั้นก็มีครับ มีแต่คนมีกันเต็มไปหมดเลย วันนี้เนี่ย
想探寻。
เขาเรียกว่า stage ที่หนึ่งนะจานกำลังดองตั๋วไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันออกก่อนอ่ะ ก็จัดไปเลย เพราะว่าจานตั้งใจไว้ว่าจะเอากระดูกวิญญาณส่วนอก ทั้งหมดของซีเหลินเซี่ยนะครับ โดยของรางวัลตู้ step นะครับ ก็จะมี ลุ้นรางวัลลุ้นตัวนะครับ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ กระดูกหัวสามดาวเลือกได้นะครับ สองร้อยสามสิบใบจะเป็นกระดูกเฉพาะนะของส่วนแขนนะครับ แล้วก็ สามร้อยยี่สิบใบจะเป็นกระดูกอกเฉพาะ แนะนำว่าถ้าเป็นตัว เอส พี เนี่ยควรเก็บให้ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าดวงเราจะเป็นยังไง มันเป็นเลขหกครับ ขอหนึ่งครั้งก่อน วัดดวงวัดดวงแบบ เขาเรียกว่าเป็นการ ออเดิร์ฟครับ ออเดิร์ฟไปก่อน อ่า ออเดิร์ฟครับ ออเดิร์ฟ แล้วเราก็มาสิบใบเลย มาดูซิว่ามันจะออกง่ายไหมดองตั๋วมานานครับ น้องซินเหลินเซี่ยจะตอบแทน การดองตั๋วนี้ยังไงครับ สิบใบแรก มา โอ้โห ยังครับ ยังก่อน ยังก่อน น้องซินเหลินเซี่ยบอกยังก่อนครับ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ อย่าพึ่งนะครับ แม่เดี๋ยวจะลืม ลืมปิดเสียง อันไหนเสียงเพลงวะ อันนี้ปะ เออไม่เป็นไรครับ เปิดเปิดไปเถอะ
想探寻他的秘密。
นะ อ่า ตัวละครเนี่ยซินเหลินเซี่ยเนี่ยรักถังซานใช่ไหม เราควรจะเอาถังซานจักรพรรดิเนี่ย นี่ครับ ใส่กรอบสวยๆฟุ้งฟิ้งให้เขาด้วยนี่ จะได้ เป็นการเรียกนะครับ เป็นการเรียก
想探寻他的。
เป็นการเรียกซินเหลินเซี่ยมาถึงปุ๊บ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดไปเลยหนึ่งทีครับ จังหวะนี้ยังไงครับ มาไหม มาเถอะหนา สองร้อยกว่าใบนี้เราจะเป็นยังไงครับ จานเชื่อว่าจานต้องมาแน่นอน โอ้โห มาฟ้าบุกม่วงครับ หนึ่งเอง โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย เออ จานบัง บังอันนี้ไว้นะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่เห็น จะได้ลุ้นๆกัน มันไม่เกี่ยวนี่วะ มันไม่เกี่ยว เพราะว่ามันไม่ใช่กายแท้ บุม โอ้โห อ่าเดี๋ยวนะ เออรู้สึกแสบๆย้ายเสาแป๊บ มาต่อกันครับ ผ่านไปแล้วสามสิบสามนะครับยังไม่ออกสักตัวเลยอ่ะ เฮ้ยหรือว่าเราเหมาะกับการเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยมากกว่าครับเซิร์ฟเวอร์ไทยเราไม่ค่อยเกลือนะถ้าไม่นับ skin ปีปีตรงนะครับ ยังไงครับไม่ออกหน่อยเหรอ เฮ้ย เกิน เกินอันนี้เกินจริงสี่สิบสามแล้ว โอ้โหหมดไป หมดไปเยอะมากเลยนะแต่ไม่ได้สักตัวใน เอส เอ็น อาร์ ไม่ออกเลยนี่คืออะไรอ่ะ บางทีก็เกินไปไหมหืมเกม โอ้โหทองอีก โอ้โหน้องนิ่งหลงหลง โอ้ย เริ่ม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 แบบ ไม่ค่อยดีละนะครับเริ่มไม่ค่อยดีละ ถังซานเนี่ย เริ่มไม่ออกแบบ ไม่แผงฤทธิ์ให้เราแล้วนะครับ โอ้โห ทำไมใครๆเขาก็ได้ง่าย แต่ทำไมเรา ทำไมเราช่างได้ยาก โอ้โห อ๋ออย่างวูตี เฮ้ย หมดหมดเป็นร้อยแล้วเนี่ย โอ้โหทอง โอ้โหกูหลง ห้าดาวแดงไปแล้วลูก ห้าดาวแดงไปแล้วกูหลงอ่ะ โอ้โห ฮิว อ่ะ มั่นใจ มั่นใจมันต้องมาซะหน่อย โอ้ตัวนี้ไม่ได้เลยอ่ะถ้าไม่คิดให้กันหน่อยเหรอ เกม อือหือ อันนิ่งก็ห้าแดงไปแล้วอันนิ่งก็ห้าแดงไปแล้ว สองอันนิ่ง ยังไงครับ โอ้โหยังไม่มา ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งแย่นะครับเพราะว่าเราควรจะเปิดได้เยอะหลายๆตัวเพราะว่า มันได้ร้อยเศษต้องทำดาวนะครับไม่งั้นเนี่ยจะไปหาเศษทำดาวยาก มีสีทองอยู่อีกเหรอ โอ้โห มึงมาจนได้เยี่ยน โอ้ย โอ้ย เอาอีกตัวนึงมา หูหมดไปร้อยกว่าใบแล้วครับ ได้ เอส อาร์ มาสามครับเฉลี่ยสามสิบละตัว เดี๋ยวนะ เหงื่อเหงื่อเริ่มแตกครับ เหงื่อเริ่มแตกแล้ว อันนี้เหงื่อเริ่มแตกแล้ว อ่า ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนครับ เอาปีปีตรงมา อาจ อาจจะไม่ชอบปีปีตรงมากนะครับ อาจจะแบบอยากออกอ่ะ เออ
今天。
ใจเต้นแล้วนะ แบบเนี้ย ใจเต้นตึกตักแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห ใครบอกว่าเซิร์ฟจีนไม่เกลือนะครับ ไม่ ไม่เชื่อเลย เล่นเองกับมือ โอ้ โอ้ เรื่องนี้ฉันไม่เชื่อ ไม่ ต่ำกว่าร้อยใบแล้ว โอ้โห ยังสีทองอยู่ จูจูชิง โอ้ย มึงก็ห้าแดงไปแล้ว อ๋อ เออ ร้อยห้าสิบใบเป๊ะๆแล้วด้วย อ่า เดี๋ยวนะ หกสิบใบแล้วครับ เหลือโอกาสลุ้นอีกแค่ตัวเดียวใน stage ที่หนึ่งของเรานะครับ เรามาลุ้น อันนี้ครับ เปิดแบบไม่ทันได้ เฮ้ย หลุดจากเกมว่ะ เฮ้ย นี่ตัวอะไรวะ อ่ะ เมื่อกี้เราหลุดแต่มันยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็อยู่สามตัวเหมือนเดิม สามตัว เปิด
兰草平生。
โอ้ย อาอิน เออ ท้อ เสียเย่มึงก็ห้าแดงแล้ว มึงไม่ต้องมา กูเสียเย่ออกยากเหมือนกันนะ ขอที่ให้กับ อ้วนไฟมึงก็ ห้าแดงไปแล้ว โอ้โห รอบนี้ บอกเลยว่า
今天。
เจ็บมาก รักมากก็เจ็บมาก อืม ไปครับ stage หนึ่งลุยให้สุดครับ เดี๋ยวเราไปหาตั๋วมาเสริมก่อนวันหมดกิจกรรม หรือว่าเราจะต้องมาเจอกันใน stage ที่สองเนี่ย โอ้ย ฉันจะ ฉันอยากจะร้องไห้ ฉันผู้ที่อยากจะร้องไห้ที่สุด โอ้โห ทองอีกแล้วเหรอ โอ้ มาทำอะไรนักหนาวะ ฮะ มาทำเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย ฮะ
我将是。
โอ้ สี่สิบใบครับ มา หมดคำจะพูด หมดสิ่งที่จะเอ่ยมันออกมา
冰。
一花，我
ยี่สิบห้าใบสุดท้ายครับ จากสองร้อยกว่าใบนะครับ ว้า ได้แล้ว โอ้โห นึกว่าจะไม่มาแล้ว โอ้ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอ้โห ใจหายเลยเสือเหลือยี่สิบใบสุดท้าย โอ้โห มาแล้วครับผม
光明与
แต่ว่ามาอย่างนี้มาน้อยมากเลยนะ เพราะว่า เราจะปั้นค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากดาวตัวละครเรา หาธรรมดาเนี่ย มัน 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 มันใช้เยอะนะครับ มันใช้เยอะ อ๋อ สิบห้าใบสุดท้ายครับ มา เปิดเล่นไปเลยครับ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเปิดจนถึง สามร้อยยี่สิบ นะครับ อ๋อ ก็ไม่คิดจะออกง่ายๆนะ ห้าดาวแดงจนไม่รู้จะห้าดาวแดงยังไง แล้วตัวละครในทีมเนี่ย เปิดได้แต่ตัวซ้ำๆนะครับ มา ใบเดียวเราก็เปิดนะครับ เอาให้หมด เผื่อว่าดวงดี เผื่อว่าดวงดีใบหนึ่ง โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้ว คือใจหายใจคว่ำแล้วอ่ะ คือ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนเป็นตู้ เอ้ย มันเปลี่ยนเป็นตู้แสนปี โอ้โห จานลืมเปลี่ยนเป็นตู้แสนปีเมื่อกี้ มีโอกาสลุ้นแสนปีด้วยนะครับ หลังจากเราเปิดได้ตัวละครที่เป็นตัวหน้าตู้นะ เราจะมีโอกาสได้ลุ้นแสนปีนะครับ เดี๋ยวจานค่อยไปหาโอกาสเปิดต่อเนื่องรอบสองนะครับ นี่เปิดใช้ให้หมดแหละ มันไส้ โอ้โห ฮะ กายแท้หมาลม What จานอยากได้กายแท้หัวอู่มากเลย
我
เพราะว่าหัวอู่มันเอาทำสแต็กอะ
不好惹。
หมาลม นี่เรื่องจริงใช่ไหมหมาลม นี่มึงได้ของของฟรีมาจนจะขึ้นสามลูกไฟลุงแล้วเนี่ย โอ้ พระเจ้าจอร์จ แต่อย่างน้อยเราก็ได้มันมาครับ อ่ะ แต่อย่างน้อยๆนะครับ เราก็ได้
我已率先摘取神奇的桂花。
น้องซินเหลินเซียมานะ ถึงจะ ถึงจะยากเย็นหน่อยนะครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้มันมาแล้ว น้องซินเหลินเซีย เอส พี นะครับ ระดับเทพด้วย โคตรแจ่ม เล่นเอา เล่นทำเอาใจพี่นี่
一花一世界，
ตุ้มๆต่อมๆเลยนะ น้อง
一叶一菩提。
น้องเล่นทำแบบใจพี่นี่เต้นไปอยู่ตาตุ่มเลยนะ แบบเมื่อกี้แบบแทบจะลุกขึ้นมาแล้วอ่ะ เออ
如果命运是风，
เราได้ตัวละครซ้ำมาจน
什么又是我的绳？
มันห้าแดงหมดแล้วอ่ะ มัน มันห้าแดงจนไม่รู้จะห้าแดงยังไงอ่ะ
我只是。
เนี่ย
是不屑多言罢了。
ตัวละครใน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 ทีมตอนเนี้ย ห้าแดงจนแบบทะลุหลอดอะ
火灼灼。
ออกแต่ตัวซ้ำๆอะเอาจริงๆนะ คือจานแบบโคตรแซดอะคือมันควรจะให้ตัวที่เราต้องการเนี่ยถังยี่หัวเนี่ย
原
หรือว่าปู่กระบี่เนี่ย
见
เนี่ยมู่ไปเนี่ยดูดีดูดาวแค่นี้เอง
骄阳正淡，
มันไปออกแต่ตัวซ้ำจู่ชิงเสี่ยเย่อะที่สองดาวแดงแล้วอะ คือออกซ้ำแต่ตัวที่มันสองดาวแดงจนมันไม่รู้จะสองดาวแดงยังไงแล้วอะ
我的笔从不太客气。
เออ ไม่ออกอยู่งั้นอะ นี่แหละเนาะ สิ่งที่เขาเรียกว่าความเกลือ โอ้โห พี่เยี่ยน เราจะลืมพี่เยี่ยนไม่ได้เด็ดขาดนะ พี่เยี่ยนเปิดได้อีกรอบเดียว พี่เยี่ยนก็ห้าดาวแดงแล้วนะครับ พี่เยี่ยนมาจนถึงจุดจุดนี้อ่ะอิน
兰草平生无归处，
โอ้โห อยากมีดาวแดงกับเขาใช่ไหม
风雨流年，
โอเคได้ได้ได้
幸得。
ไอตัวนี้ล่ะขึ้นไหมโอ้โห
废话少说，
ได้จนขึ้นห้าดาวแดง
下这阵仗。
ฟ้าลั่นทุ่งไปดิ โชคดีนะออกมาเนี่ยไม่ออกมา
英美
เดือดเลยนะเนี่ย ไอพวกนี้ก็ซ้ำจนเนี่ยเสี่ยวไปอะเสี่ยวไปเอาตัวเล่นนะ
让我来治愈你。沧海无边无际，
เสี่ยวไปเป็นตัวได้เล่นนะครับก็ไม่ออกอะ
不如我带你去看看。
หลงหลงก็ยังไม่พออัพดาวอยู่ดี
需要我的帮助吗？
โอ้โห จูชิงออกอะไรบ้างนะจูชิงเสี่ยเย่
我将是你最疯。
今晚的月亮，一切
ปู่กระดูกเนี่ยอย่างเงี้ย ออกทำไมอะ
终将化为
อันนิ่งเนี่ยออกจนเศษ
琉璃塔的光芒
ตันหมดแล้วเนี่ย
永远不会熄灭。
นะเศษก็เอาไปทำอะไรได้ครับ เอาไปหลอมครับ เอาไปหลอมแลกของรางวัลใน อ่า อันนี้ได้ นี่ครับ บอกแล้ว ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ เนี่ยผนึกครับ แลกดีสุดจานว่าน่าจะเป็นเศษอันนี้ สิบเศษ แปดพัน ได้มาแต่ซ้ำๆอ่ะ แล้วก็อันเนี้ย เอาไว้แลกทำพวกอาวุธนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ซีนันเซีย เดี๋ยวเราไปอัพค่าหัวใจให้น้องหน่อย ค่าความสัมพันธ์ครอบครัวครับ ได้กับถังซานนะครับ แต่ว่าจานไม่มีหกปีกร่างร่างดั้งเดิมอ่ะ หกปีกร่างดั้งเดิมครับ ร่าง เอส อาร์ ไอ เอส เอส อาร์ ปกติอ่ะ มันมีค่าความสัมพันธ์อยู่นะครับ ไหนวะ อันนี้ นี่ครับ เห็นไหม จานไม่มีไงหกปีกร่างร่างเดิมอ่ะ แต่คงจะได้สักวันหนึ่งครับ แต่แปลกใจมากนะ เปิดขนาดนี้หกปีกก็ไม่ออก เสือหลงก็ไม่ออกครับ ก็แบบ แปลกใจมากว่าไปอยู่ไหน มันไป มันไปมดอยู่ตรงไหนเหรอ ไอตัวที่ต้องควรจะออกแต่ไม่ออก ไม่ออก มึงจะออกไม่ออก ไม่ออก จะออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก เออ จริงของเขา ถ้าเขาออกแล้วเขาจะเอาอะไรกินใช่ไหม ใจเขาใจเรานะครับ อ่ะ อัพค่าความสัมพันธ์ไปครับ เราก็จะเอาน้องออกไปยืนได้แล้วนะครับ มีรูปเปิดตัวนะครับ ไหนขอดูรูปซิเท่ไหม อุ้ยสวยจัด นะครับได้รับเพชร แล้วก็จะสามารถเอาน้องไปยืน เป็นมาสคอตของเราได้แล้ว เกือบไปแล้วกูเกือบเกือบแห้ง เกือบแห้งไปแล้วเนี่ยสามตัวนี้ เนี่ยสองตัวนี้เป็น เอส อาร์ แต่ไม่ออกเลยอ่ะเนี่ย มันอยู่ในตู้นะ เราเปิดขนาดนี้แต่ไม่ออก โคตรน่าแปลกใจมากเลยอ่ะ เออ เป็นเรื่องที่ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเราบนโลกใบนี้ อืม ไม่สวย เฮ้ย ไฟลุก หมูกระต่ายดีกว่า สีส้ม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้จารย์ทำรีวิวเรื่อง skill กับความสามารถให้ละกันเนาะ Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน เกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้วนะครับ โอ้โห ใจหายใจคว่ำคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ เปิดไปสองร้อยกว่าครั้งออกแต่เกลือ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปรีวิวของเซนเซีย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายนะครับ